แก้ว อยู่ที่ บ้านเมืองน้อยตำบลเวียงเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นครึ่งทางที่มาจากอำเภอปาย ตรงแดงเลยเนาะกดหรือยัง
กดแล้ว
กดแล้วใช่ไหมโอเคเอาเลย
พูดเลย เนี่ยพูดเลยพูดเลย
อันนี้ก็ ท่าน พระครูปลัดสุชาติ
ต่อเลยท่านผู้ชม
ก็ได้มา รดน้ำดำหัวท่านอาจารย์แก้วตามประเพณีของ ล้านนาไทยของเรานะก็คือท่าน
อาจาริเย ปมาเทนะ ทาวารตเยนะกตังสัพพังอปาราทังขมตุโนปันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทาวารตเยนะกตังสัพพังอปาราทังขมตุโนปันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทาวารตเยนะกตังสัพพังอปาราทังขมตุโนปันเต
ขมามิตยติมิสมิตพัง
ขมามะปันเต
อันนี้ก็เป็น พระกะเหรี่ยงนะเราพูดไม่อายนะกะเหรี่ยงก็คือกะเหรี่ยงนะแต่ก็เป็นคนไทยเด้อ เป็นพระกะเหรี่ยงทั้งหมดเลย
วันทามิพันเตสัพพังอปาราทังขมา
แล้วก็ญาติโยมก็เป็น ญาติโยมกะเหรี่ยง
เมพันเต
มีอาจารย์มรอดเท่านั้นที่เป็นพระอีสาน
สามินานุ
<laughs> ที่กำลังถ่ายทำอยู่
สามินาก
เนี่ย
ตังปุญญาไมหังคาตาสาธุสาธุอนุโมทามิ
จูบเสกนิกรา
อันนี้ก็ที่ได้ถ่ายทอดให้ ว่าได้ออกจากอำเภอปายมา
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสังคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปายโทปนาลโส ยะถามณิโชติระโสยะถาสพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขีติกายุโกภวะภิวาทนา สะ นิจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังมัลลัง เราเริ่มวิจารณ์เราเดพระครู วิจิตรพัฒนาจารย์เนาะ เราเดินวิจารณ์ที่จะประกาศกับปฏิปฏิกรามันนีปจิตที ยอดทีละแฮต่อตบุตบา
เป็นภาคภาษากะเหรี่ยง
วิจารณ์จักรพาตกาหน่อยเด้อ นี่ทดสอบเนาะเด้อ ก็ได้ก็การโอเดตามุตาคืนตาโอโจลาเววะโอเรสุเวเตเวโอเรตาโอจุมาเกตาสุกิสัตเลาะ มาเซโอมาตระสุญญาปาก็กะ เลตาเกดาปิกิปิญญาตระกิตรวาปิกิปิญญา ตระสรบุปาสุเจสุวิสัตเลาะก็นี่ก็กาตเก ภวตุสัพพมังคลัง รักขตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาสุทธิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาสุทธิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาสุทธิภวันตุเต
สาธุ
ปจุเตกติกา
อันนี้ก็เป็น พระที่ท่านอยู่ตามป่าตามเขานะท่านอาจารย์แก้วนี่ก็พรรษาที่41จะเข้า42อายุ61จะเข้า62อันนี้ท่านก็อยู่เป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องปกยอบนป่าบนเขาบนดอย ศาสนาพุทธของเราก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทางด้านนี้นะนี่ก็ ท่านพระครูประหลัด สุชาตินะนี่ก็โน่นอยู่ที่ห้วยบง อำเภอแม่แจ่มไม่ใช่อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่นะแต่ว่าบ้านเดิมของท่านอยู่ที่บ้านเมืองน้อย ตำบลเวียงเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่ก็เพิ่งมาจากกัลยาณิวัฒนาแล้วก็มาจากอำเภอปายจากนี้เราก็จะขึ้นไปที่เวียงแหงตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะขึ้นดอยอีกต่อไปเป็นจุดพักอีกจุดหนึ่งนะนี่ก็การเดินทางมาเมื่อกี้ว่าจะถ่ายให้ดูก็ เป็นความลำบาก พอสมควรนะก็คงจะลาท่านผู้ชมไปที่เพียงเท่านี้ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านที่ได้รับชม ใกล้ๆวันหวยก็ให้ถูกกันทุกคนทุกคนเด้อเอาอาจารย์
แล้วก็